สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไต้หวัน จากอาจารย์น็อตตี้พารวยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ และเรามาเริ่มกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ นิเคเช้าวิ่งรูดศูนย์ ฟัน ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เจาะสองตัว ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หก เจาะสามตัว ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าหก และ ศูนย์ห้าเจ็ด ค่ะ จีนเช้าให้วิ่งรูดเจ็ด ฟัน เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจาะสองตัว เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจาะสามตัว เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่ง และ เจ็ดห้าสี่ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้างเสงเช้านะคะ ให้วิ่งรูดสาม ฟัน สามเก้าเก้าสาม เจาะสองตัว สามเก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์ สามห้า สามสาม สามแปด เจาะสามตัว สามศูนย์เก้า สามศูนย์ห้า สามศูนย์แปด ไต้หวันวิ่งรูดศูนย์ ฟัน ศูนย์แปดแปดศูนย์ เจาะสองตัว ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เจาะสามตัว ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดห้า ค่ะ และตามมาด้วยนิเคบ่ายนะคะ ให้วิ่งรูดเก้า ฟัน เก้าห้าห้าเก้า เจาะสองตัว เก้าห้า เก้าสอง สองห้า เก้าสาม เก้าเก้า เก้าหก เจาะสามตัว เก้าห้าสอง เก้าห้าสาม และ เก้าห้าหก ค่ะ จีนบ่ายวิ่งรูดศูนย์ ฟัน ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เจาะสองตัว ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์หก เจาะสามตัว ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าแปด และ ศูนย์ห้าสี่ นะคะ ต่อมาก็เป็นห้างเสงบ่ายค่ะ ให้วิ่งรูดสอง ฟัน สองหกหกสอง เจาะสองตัว สองหก สองศูนย์ หกศูนย์ สองสี่ สองเก้า สองสาม เจาะสามตัว สองหกศูนย์ สองหกสี่ และ สองหกเก้า สิงคโปร์ให้วิ่งรูดสี่ ฟัน สี่ห้าห้าสี่ และเจาะสองตัวนะคะ สี่ห้า สี่เก้ สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ สอง สี่ สาม เจาะ สาม ตัว สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก ค่ะ แนวทางจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ